สวัสดีครับเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี หนุ่มนกริกทุกท่านครับ เช้านี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ อ่า พอดีนกผมนะครับ ตัวหนึ่งมันมันเป็นหวัดเนาะมันเป็นหวัด แล้วก็ ผมก็ให้กินยาแก้หวัดด้วยนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็จะให้ตัวนี้ นะครับ ให้ตัวนี้นะ อ่า นี่คือหัวหอมครับ หัวหอมที่เราทุบแล้วนะ ทุบปุบๆนะครับ ให้มันแตกเนาะ แล้วตัวเนี้ยเสริมก็คือ ใบกะเพรานะครับ ใบกะเพราก็จะบี้ๆหน่อยนะครับ บี้ๆนิดนึงให้มันแตกกลิ่นนะ จริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยผมใช้ ผมใช้หัวหอม เป็นตัวเสริมนอกจากยาแก้หวัดแล้วนะครับ แล้วก็พอดีน้องอีกท่านหนึ่งนะครับ น้องท่านหนึ่งก็บอกมาว่าพี่เอาใบกะเพราให้มันด้วย มันจะช่วยทำให้นกหายใจได้ดีขึ้น นะ แล้วก็หายเร็วขึ้น ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีที่ช่วยให้นกเป็นหวัดเนี่ยดีขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเจ้าใหม่นะครับ เจ้าใหม่มันเป็นหวัดอยู่เนาะ ผมให้หัวหอมกับใบกะเพรามาสองวันแล้วก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ดีขึ้นแล้ว แต่อาการมันยังไม่หมดนะครับ อาการมันยังไม่หมด วันนี้ก็เลยเดี๋ยวเอาหัวหอม ใส่อีกวันหนึ่งนะ นี่คือหัวหอมทุบนะครับ หัวหอมทุบ หอมทุบๆหน่อยนะครับ อ่า ทุบนะ ก็วางตรงนี้แหละครับ วางตรงพื้นกรงก็ได้ หรือวางตรงถ้วยน้ำเราก็ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบกะเพราครับ ใบกะเพรานะ เหมือนกันครับ ใบกะเพราก็วางที่พื้นกรงนี่แหละครับ สองอย่างนะครับ ช่วย ดังนั้นก็จะมียาแก้หวัดอยู่แล้วนะครับ เขาปล่อยมันครับ เดี๋ยวกลิ่นมันก็ขึ้นของมันเองนะ เสร็จแล้วเราก็คลุมผ้า คลุมผ้านะครับ เราก็คลุมผ้าไว้เลยนะครับ แล้วคลุมมันทั้งวันเลยครับ ไปใช้ดูนะครับ วิธีนี้ช่วยได้นะครับ ช่วยให้นกหัวหอมเนี่ยไปทำให้นกเนี่ยหายใจโล่งขึ้น แล้วใบกะเพรากลิ่นของมันก็จะช่วยให้นกหายใจสะดวกขึ้นเหมือนกันนะครับ ต้องขอขอบคุณน้องท่านหนึ่งน้องแอ๊กนะครับ เอ่ยชื่อนิดหนึ่งน้องแอ๊ก น้องแอ๊กบอกว่าพี่เสริมใบกะเพรา เสริมใบกะเพราให้มันหน่อยนะครับ มันก็จะช่วยให้นกหายเร็วขึ้นนะครับ ลองใช้กันดูนะครับ นกใครที่เป็นหวัด นอกเหนือจากยาแก้หวัดที่เราให้แล้ว เราก็เสริมด้วยสมุนไพรครับ อ่า เป็นตำรับโบราณมาแล้วนะครับ ตั้งแต่โบราณมาแล้ว ตั้งแต่คนเลี้ยงนกรุ่นเก่าๆก็บอกต่อๆกันมานะครับ เรื่องการใช้หัวหอมกับ ใบกะเพรานะครับ โอเคนะครับ ลองใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ